ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มหัวใจนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการค่ะ บริการตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกเป็นบริการอันไหนก็ได้นะคะ ขออภัยด้วยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้จะเพิ่ม หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ อยู่ที่ หนึ่ง กว่าบาทเองนะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วกดส่งตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก สามสิบ ไลค์เนาะ ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไลค์กันแล้วค่ะ